ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.รวิน ระวิวงศ์ ผู้อำนวยการองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ อพวช.หรือ NSM เป็นประธานเปิดโครงการอาสาสมัครวัยเก๋ารุ่นที่ 2 จำนวน 30 คน อายุตั้งแต่ 55 ปีถึง 75 ปี ที่มีทั้งอดีตผู้บริหารระดับสูงจากมหาวิทยาลัย นักวิชาการ นักประชาสัมพันธ์ เป็นต้น โดยอาสาสมัครจะนำความรู้ความเชี่ยวชาญมาถ่ายทอดเรื่องราวและประสบการณ์ให้กับผู้เข้าชมในพิพิธภัณฑ์ โดยเฉพาะเด็กๆ ซึ่งเป็นอนาคตของชาติที่จะได้ความรู้และความสุข วันนี้ได้มีการขยายผลให้อาสาสมัครไปทำงานที่จัตุรัสวิทยาศาสตร์ อพวช.เชียงใหม่ นอกเหนือจากที่ อพวช.คลอง 5 ปทุมธานี และจัตุรัสวิทยาศาสตร์ อพวช.เดอะสตรีท รัชดา โครงการอาสาสมัครวัยเก๋าถือเป็นการสร้างโอกาสให้กับผู้สูงอายุที่มีความสามารถได้กลับมาสนุกสนานกับการทำงานอีกครั้ง และถือเป็นอีกหนึ่งนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม ที่มุ่งเน้นการเรียนรู้ตลอดชีวิตให้กับคนทุกช่วงวัย ให้สามารถผลิตและพัฒนากำลังคนที่มีคุณภาพ เพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงทางสังคมได้ในอนาคต